คำเตือน การใช้สมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรแผนไทยก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม พบกับคนล่าไพ Channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็สินำพาพ่อพี่น้องนะครับมาเบิ่งสมุนไพรต้นหนึ่งนะครับ ที่บ่ควรมองข้ามเพิ่นนะครับ หรือว่าบางคนนะครับ หรือว่าตามครัวเรือนต่างๆนะครับ อาจจะกินเพิ่นเป็นประจำนะครับ แต่บ่ทันรู้นะครับว่าสรรพคุณของเพิ่นมีประโยชน์ต่อร่างกายแบบใดนะครับ หรือว่าในการใช้แบบใดเนาะพี่น้องนะครับ ครับ นั่นก็คือต้นผักเม็กนะครับพี่น้อง ต้นผักเม็กที่เฮากินกับลาบนะครับ หรือว่ากับก้อยกับป่นต่างๆนะครับ หรือว่าเป็นผักข้างเคียงนะครับ ในการรับประทานอาหารของชาวอีสานนะครับ หรือว่าภาคกลางนะครับ บางคนเพิ่นก็กินคือกันนะครับพี่น้อง ครับ ต้นผักเม็กนะครับ สรรพคุณนะครับของเพิ่นนะครับ ลักษณะนะครับของเพิ่นนะครับ สูงได้ประมาณ 20 เมตรนะครับ กิ่งเป็นสันสี่เหลี่ยมนะครับ ลำต้นสีน้ำตาลแดงนะครับ เปลือกบางนะครับ ซ้อนกันหลายๆชั้นนะครับพี่น้องนะครับ แตกกิ่งก้านมากนะครับ ใบเดี่ยวนะครับ เรียงตรงนะครับ ขึ้นรูปไข่นะครับ รูปรีนะครับ ถึงรูปใบหยองนะครับพี่น้อง หรือรูปไข่นะครับ กว้างประมาณ 2.5 ถึง 4 เซนติเมตรนะครับพี่น้อง ความยาวประมาณ 6 ถึง 8 เซนติเมตรนะครับ ปลายใบแหลมนะครับ โคนใบนะครับ เป็นมนนะครับพี่น้อง ขอบใบเรียวนะครับ ใบแก่ผิวด้านบนเกลี้ยงมันวาวนะครับพี่น้องนะครับ ใบอ่อนนะครับ มีสีน้ำตาลนะครับ ปนอมชมพูนะครับ ผิวใบด้านล่างนะครับ เกลี้ยงนะครับ มีจุดโปร่งแสงนะครับ หนาแน่นนะครับพี่น้อง ช่อดอกนะครับ เป็นช่อแยกแขนงนะครับพี่น้อง ยาวประมาณ 1.5 ถึง 3 เซนติเมตรนะครับพี่น้อง ออกที่ซอกใบนะครับ และปลายยอดนะครับพี่น้องนะครับ ครับ นี่ก็คือลักษณะของต้นเม็กนะครับ หรือว่าต้นผักเม็กของเฮานะครับพี่น้องนะครับ ครับ เพิ่นก็มีสรรพคุณและประโยชน์ดีๆคือกันนะครับพี่น้องนะครับ สรรพคุณของเพิ่นนะครับ ใช้เป็นยาสมุนไพรนะครับ พื้นบ้านนะครับ ครับ ใช้รากนะครับ ต้มเป็นน้ำดื่มนะครับ แก้เบื่อเมานะครับ แก้พิษสำแดงนะครับ ส่วนยอดอ่อนของเพิ่นนะครับ รับประทานสดนะครับ ซอยขับลมนะครับ ในร่างกายนะครับ หรือว่าขับลมในลำไส้ได้ดีนะครับพี่น้อง แล้วก็ตำราไทยนะครับ ใช้เปลือกของเพิ่นนะครับ นำมาต้มนะครับ แล้วก็เอาน้ำนะครับ ไปทาบริเวณที่เฮาเป็นลมพิษนะครับ หรือแก้พิษน้ำเกลี้ยงนะครับพี่น้องนะครับ ใบแก่ของเพิ่นนะครับ ตำพอกตรงที่เฮาปวดนะครับ หรือว่าฟกช้ำดำเขียวนะครับ เพิ่นสิซอยได้นะครับพี่น้อง นี่ก็คือคุณประโยชน์และสรรพคุณดีๆของ ต้นผักเม็กนะครับพี่น้องนะครับ นำรากนะครับของเพิ่นนะครับมาต้มนะครับ กินเพื่อแก้อาการเมานะครับ อาการเบื่อต่างๆนะครับ พิษสำแดงนะครับ รับประทานสดก็ได้เด้อพี่น้องนะครับ ซ่อยขับลมนะครับ ตำราไทยใส่เปลือกนะครับ ต้มทาลมพิษนะครับ แก้พิษน้ำเกลี้ยงนะครับ ของสรรพคุณของเพิ่นก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะพี่น้องครับ แต่ว่าก็ดีต่อร่างกายอยู่นะครับ ครับ นี่ก็คือคุณประโยชน์และสรรพคุณของต้นผักเม็กนะครับ พี่น้อง ก็ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ หรือว่าส่วนแก่นของต้นของเพิ่นนะครับ ก็สามารถนำมาเป็นสมุนไพรได้คือกันนะครับ เฮาตัดเป็นท่อนนะครับ ตากประมาณ 3 แดดนะครับ ตากให้แห้งสนิทนะครับ แล้วก็นำมาต้มกินนะครับ เพื่อบำรุงร่างกายนะครับ แล้วก็ชะล้างนะครับ สารพิษในร่างกายได้พร้อมเด้อพี่น้องนะครับ ครับ ก็ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปสมุนไพรใกล้โตนะครับ ที่บ่ควรมองข้ามนะครับ นั่นก็คือต้นผักเม็กเนาะพี่น้องนะครับ ครับ ฮักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์ คนละไพ Channel เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนละไพ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้คนละไพ Channel ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ